สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เราทุกคนนั้นยังได้มีโอกาส นะครับที่จะได้ ใช้เวลานะครับในการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับที่เราบอกแล้วก็ตอกย้ำเน้นย้ำ อย่างสม่ำเสมอเลยนะครับว่า กุรอานคือธรรมนูญกุรอานคือทางรอดและทางนำของมวลมนุษยชาตินะที่บอกอย่างนี้นะครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นการ พูดคุยแล้วก็ ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนั้น เพื่อเราจะได้ตระหนักว่าการศึกษาอัลกุรอาน การเรียนรู้อัลกุรอานนะครับมันไม่ใช่เฉพาะกลุ่ม มันไม่ใช่เฉพาะ ช่วงเวลาหรือเทศกาล แต่มันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมุสลิมทุกคน เพราะกุรอานคือทางนำของมวลมนุษยชาติ นะ นั่นหมายความว่าเราเป็นมุสลิมเราเป็นผู้ศรัทธาจึงมีความจำเป็นมากกว่าเลยที่จะต้องให้เวลากับอัลกุรอาน บอกอย่างนี้แล้วนะพี่น้องครับเพื่อให้เราได้ย้อนกลับมาทบทวนนิดหนึ่งว่าเรามีเวลาของการกินข้าวเรามีเวลาของการออกกำลังกายเรามีเวลาของการทำนู่นทำนี่ในเรื่องราวต่างๆของการใช้ชีวิต นะ รายวันของเรา ในของแต่ละบุคคลแม้กระทั่งลูกตัวเล็กๆนะครับนะอายุ 3-4 ขวบเรายังตั้งเวลาเวลานี้ทานข้าวเวลานี้กินนมเรายังมีเวลา จัดสรรเวลาให้กับบอกเวลาในการทำภารกิจต่างๆแต่ไฉนเลยกุรอานที่เป็นธรรมนูญที่เป็นทางนำที่เป็นทางรอดของเราทุกๆคนนั้นเราจึงไม่ได้มีเวลาหรือไม่ได้จัดเวลาเพื่อที่จะได้ศึกษาเรียนรู้อัลกุรอานการศึกษาเรียนรู้อัลกุรอานพี่น้องครับนะอยากที่จะได้เรียนแล้วก็ให้เราได้เข้าใจตรงกันนะครับนั่นก็คือ อ่านก็ได้ พยายามอ่านก็ได้นะบางคนอ่านไม่ได้แต่ว่ายังไม่แตกตัวยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรก็พยายามอ่าน ความหมายก็คือว่า ศึกษาเองอลิบาตาฝึกอ่านได้หมด รู้อ่านความหมายก็ได้ นะครับศึกษาไปเรื่อยวันละหน่อยครับ แล้วแต่ว่าเราจะให้วันละเท่าไหร่เราบริหารเอา24ชั่วโมงพี่น้องครับต่อวันนะ เราจะตั้งตรงไหนช่วงเวลาไหนและกี่นาทีและไม่ใช่แค่วันเดียวหรือสัปดาห์เดียวหรือเดือนเดียวแต่อยากที่จะบอกว่าทุกวัน พี่น้องเราลองตั้งดูถ้าพูดเฉยๆแล้วมานั่งคิดกันเฉยๆเนี่ยบอกได้เลยครับเราบอกว่า ไม่ได้ไม่มีเวลาพอดีนู่นพอดีนี่แต่ถ้าเราตั้งไปเลยครับอย่างอื่นตัดทิ้งให้หมด ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการที่เราจะได้อ่านอัลกุรอาน อ่านก็ได้พี่น้องครับ ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะได้ไปศึกษาเรื่องความหมาย อ่านก็ได้ นะกี่นาทีละ5นาทีโอเคไหม วันละ5นาทีก็ได้ นะครับช่วงไหนอะหลังนมาซก็ได้ครับ แล้วแต่เราแต่ขอให้เป็นเวลาที่แน่นอนที่บอกอย่างนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้รู้ว่ามันจะต้องทำเป็นกิจวัตร เนี่ยจะได้ไม่ใช่ทำ2วันทิ้ง4วันหายเงี้ยไม่ใช่นะครับเอาละครับนี่คือสิ่งที่อยากที่จะได้เรียนแล้วก็ให้เรานั้นได้เห็นถึงความจำเป็นนะที่เราจะต้อง กลับมา ทบทวนนะแล้วก็ทำให้กุรอานมาอยู่ในการดำเนินชีวิตของเราให้ได้นะครับครับพี่น้องครับเราต่อเนื่องนะครับในซูเราะห์ซะบะห์นะยุซที่22นะครับวันนี้ต่อเนื่องในอายะห์ที่35นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวงี้ได้บอกว่าวะกอลูนะฮนุอักซารุอัมวาลันวะเอาลาดะ นะ เท้าความในตอนที่แล้วนิดหนึ่งนะครับที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะเพื่อให้บรรดากุฟฟาร์บรรดาผู้ที่ปฏิเสธท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดารอซูลก่อนๆหน้านี้นะครับแต่ละกลุ่มชนแต่ละ สมัยที่ เกิดขึ้นนะไล่เลียงมานั้นอัลลอฮ์ได้บอกว่าไม่ใช่หรือที่เราได้ส่งบรรดาหรือส่งผู้ ตักเตือนมาแต่ละหมู่บ้านแต่ละกลุ่มแต่ละยุคแต่ละสมัยไม่ใช่หรือที่อัลลอฮ์ได้ส่งมา แต่แน่นอนครับพวกเขาเหล่านี้หมายถึงผู้ที่ตะกับบรผู้ที่ ยะโสโอหังผู้ที่ใช้เวลาใช้ความรู้อย่างฟุ่มเฟือยแบบไม่คิดไตร่ตรองนะครับเอาสนุกเข้าว่าเอาฮาเข้าว่าเอามวลชนเข้าว่าเอาผลประโยชน์เข้าว่า นะคนเหล่านี้กล่าวว่าไงครับกล่าวเพื่อให้ดูว่าเขานี่แบบหนักแน่นถูกต้องอยู่บนหลักการที่บอกว่าอะไรครับฉันไม่เชื่อไม่ศรัทธาในสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายส่งนำเสนอหรือได้ถูกส่งมา ในสิ่งที่ถูกส่งมาอย่างพวกท่านทั้งหลายฉันปฏิเสธคือไม่ยอมรับพูดง่ายนี่คือคำพูดของบรรดาผู้ที่เขาเรียกตะกับบรผู้ที่โอหังยะโสในอดีต นะครับ ต่อมาพวกเขากล่าวต่อว่าวะกอลูนะฮนุอักซารุอัมวะนี่คือคำเข้าใจอย่างที่บอก เข้าใจเองทั้งหมดเลย นี่คือการเข้าใจของคนเหล่านี้ที่ปฏิเสธที่บอกว่าอะไรอัลลอฮ์กล่าวไว้นะเพื่อให้รู้ว่านี่คือความรู้สึกนี่คือความนึกคิด ของใครครับของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธและไม่ยอมรับอัลอิสลามเขากล่าวว่านะฮนุอักซารุอัมวาลันวะเอาลาดะเราเนี่ย พวกเรานี่นะครับ มีทรัพย์สมบัติมีลูกหลานวงตระกูลเนี่ยมากกว่าพวกท่าน นี่กำลังเปรียบเทียบกันว่า ความถูกต้องคือความมีมากกว่า นะวันนี้พี่น้องผมอยากจะให้เห็นภาพในตอนนี้ว่า สังเกตไหมครับว่า เวลาเราพูดอะไรถึงจะถูก แต่ถ้าในกระเป๋าไม่มีสตังค์พอมากพอนะ บ้านไม่ใหญ่พอรถไม่หรูพอเนี่ยคำพูดที่ถูกต้องของเราจะไม่ถูก ใส่ใจ จะไม่ถูกนำไปประมวลคิดไตร่ตรอง ตรงกันข้าม แต่ถ้าคำพูดเดิมเดียวเนี่ย นะอย่างเดียวกันเนี่ย หรือแม้กระทั่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยออกมาจากคำพูดของใครครับคนที่มีทรัพย์มาก เรียกว่าคนรวยนะมีฐานะมียศถาบรรดาศักดิ์มีพวกพ้องข้าทาสบริวารคนติดตามเยอะแยะคำพูดของเขาแม้กระทั่งไอคนยัง เขาเรียกคนยังใส่ใจ นี่คือ ภาพมันเห็นจากอายะห์กุรอานบอกเมื่อ 1,400 กว่าปีวันนี้เราเห็นภาพเนี่ย วันนี้เราเห็นภาพเนี่ย ถ้า คนใหญ่คนโตคนอะไรมาเนี่ยนะครับ เราก็จะพยายามที่จะให้กำลังใจเขา นะ เขาพูดอะไรก็พยายามสดับรับฟังเข้าใจไม่เข้าใจไม่รู้ว่าสดับรับฟังแต่ถ้าหากว่ามาพูดเรื่องศาสนา ก็สังเกตว่าก็จะค่อยๆทยอยหายกันไป นะ ไม่มีกี่น้ำหนัก ดังนั้นที่เปรียบเทียบไปเห็นอย่างนี้เพื่อจะรู้ว่าบรรดาในคนในอดีต กุฟาร์ในอดีตเขาคิดอะไรเขาเข้าใจอะไร กอลูนะฮนุอักซารุอัมว่าเข้าใจว่า ไม่เชื่อในสิ่งที่นบีมาที่ถูกส่งมายังพวกท่านทั้งหลายนะคืออิสลามรอซูลนบีที่มาบอกเนี่ยพวกเขาจะปฏิเสธแล้วก็กล่าวว่าเราเนี่ยพวกเราเนี่ย มีเงินมากกว่ามีลูกหลานแปลว่ามีพลพรรคเพราะในอดีตเนี่ยว่าถ้ามีลูกเยอะเนี่ยนะเขาถือว่าพวกนี้มีอำนาจ นะมีอำนาจเขาอยากจะมีลูกเยอะๆลูกชายนะมีลูกเยอะๆนะว่ามานะฮนุบิมุอัซซาบีนและก็เข้าใจเองเลยว่าพวกเราจะไม่ถูกลงโทษหรอก นะคิดว่าเงินซื้อได้ คิดว่าพลพรรคลูกหลานวงตระกูลเครือญาติจะเป็นข้อต่อรองในการที่จะได้บอกว่าฉันเยอะกว่าใครจะกล้าทำอะไร ในดุนยานี้อาจจะใช่ นะ ในโลกบุญนี้เราอาจจะเห็นว่ามีพวกเยอะไม่มีใครกล้าทำอะไรมีอำนาจเยอะก็ไม่มีใครกล้าต่อแยมีเงินเยอะก็ไม่มีใครกล้าที่จะไป เขาเรียก ต่อต้าน นะ นั้นความเข้าใจอย่างนี้ มันเป็นความเข้าใจของใครครับของบุคคลที่แน่นอนอย่างที่เรียนไปกับพี่น้องแล้วนะครับว่า อะไรทำให้เขาไม่เชื่อท่านนบี อะไรทำให้เขาไม่เชื่ออัลอิสลาม อะไรทำให้เขาไม่ยอมศรัทธาในอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ พี่น้องถ้าเราตั้งสติดีๆนะ ลองมองให้ อะไร นะอยู่ๆมาบอกฉันจะไม่เป็นคนที่ถูก ลงโทษเอาอะไรมาบอก นอกจากอารมณ์ส่วนตัว นะ อะไรเอาทำให้เขากล้าพูดแบบนี้ อะไรครับ ก็เพราะเขาคิดว่าเขามีเงินไง ก็เขาคิดว่าเขามีบุคลากรไง มีอำนาจของ เขาเรียกลูกหลานที่เยอะนะมีความสามารถนู่นนี่นั่น ก็เรียกว่าพวกพ้องนะ พลพรรค นะ คนติดตามคนเชื่อฟังคนยอมรับ เขาคิดอย่างนั้น ทั้งที่ บรรดารอซูลทั้งหลาย ได้มาบอกในเรื่องของการเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวของอัลลอฮ์การปฏิบัติตนให้ทำอย่างให้สอดคล้องกับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและถ้าใครศรัทธาใครยอมรับก็จะได้รับภาคผลผลบุญและใครปฏิเสธใครไม่เชื่อฟังและต่อต้านก็จะได้รับการลงโทษ อะไรทำให้เขาคิดว่าเขาว่ามานะฮนุบิมุอัซซาบินเราจะไม่ได้เป็นผู้ที่ อะไรถูก ลงโทษอย่างแน่นอน เห็นไหมฮะ ดังนั้น ความเข้าใจ ความเชื่อ ไม่ได้มาจากหลักฐานไม่ได้มาจากความการศึกษาไม่ได้มาจากอะไรมันมาจากอารมณ์ล้วนๆที่จะเอาชนะที่จะเอา เขาเรียกว่าดูทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอีกเขาเรียกอีกกลุ่มหนึ่งดูต่ำลงดูไม่มีค่าดู ถดถอยไปหรือว่าดิสเครดิตไปทั้งหมดนะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีกล่าวอย่างนี้ครับ ให้เขาได้มีสติ สะกิดต่อมความรู้สึกสักหน่อย นะ ท่านบอกว่ากุล โอมูฮัมหมัดกล่าวเถิดอินนะร็อบบียับซุตุรริซกะลิมัยยะชาอุวะยักดิร เห็นไหม อัลลอฮ์บอกโอ้มูฮัมหมัดกล่าวบอกกับท่านนบีให้กล่าวกับพวกเขาเหล่านี้นะครับผู้ที่โอหังมาสักครู่นี้เนี่ยกลุ่มชนที่ คิดว่า อำนาจเงิน อำนาจ ของบุคลากรอำนาจของพลพรรคนะและความเข้าใจที่บอกว่าฉันมีทุกอย่างแล้วใครจะกล้าลงโทษประมาณนี้นะฉันมีทุกอย่างแล้วฉันไม่ถูกลงโทษอย่างแน่นอนนะครับอัลลอฮ์ได้บอกว่าแท้จริง พระผู้บานของฉันให้ท่านนบีบอกนะ ยัฟซุตุริซกะลิมัยยะชาจะกระจายหรือจะให้ปัจจัย กับบุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์ พระองค์ผู้ทรงอำนาจ แปลว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่า ถ้า พระองค์ทรงประสงค์จะให้คุณมีเป็นคนที่ร่ำรวยมีอำนาจก็ อยู่ในความหรืออยู่ใน สิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับ และแน่นอน ถ้าพระองค์จะให้ใครที่ ได้เขาเรียกชีวิต แร้นแค้น ลำบาก มีบ้างไม่มีบ้างอดบ้าง ก็ อยู่ในความประสงค์ของพระองค์ พูดง่ายๆว่าที่ กำลังจะโต้ตอบหรือกำลังจะให้ข้อคิดว่าที่คุณที่เข้าใจว่ามีเงินมากกว่ามีลูกมากกว่าและจะไม่โดนไม่ใช่ความสามารถของคุณ ตรงนี้พี่น้องครับอยากให้เราได้ตระหนักนะอยากให้เราได้พยายามมาทบทวนตรงนี้และให้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับ ว่า ความสามารถก็ดี เงินทองทุกอย่างนะที่เราทำเนี่ยอย่าคิดว่านั่นคือความเก่งกาจความสามารถของเรา แต่ให้เราย้อนกลับมาดูว่านั่นก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้หน้าที่ของเราคือเราพยายามทำให้ดีที่สุดให้มากที่สุดนะครับวะลากินอักซารอนนาซิลายะละมุน ส่วนใหญ่มนุษย์ ไม่รู้ไม่เข้าใจในตรงนี้ นะเพราะเวลาครับตอน อดตอนไหนก็คิดว่าต้องเรียนให้สูงต้องมีทำมีนู่นมีนี่ที่หลายคนวันนี้บอกว่าต้องอะไรครับ มีความสามารถครอบรอบด้านถึงจะอยู่เราไม่ใช่ วันนี้ที่เราลำบาก เราพยายามแล้วแต่ก็ยังลำบากยังไม่มียังไม่ได้เหมือนคนนู้นคนนี้ มันไม่ใช่เพราะ โทษนะฮะใช้คำว่าซวยนะไม่มีนะในอิสลาม เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คนหนึ่งได้ มากและให้คนหนึ่งได้น้อยเป็น ความประสงค์ของพระองค์เป็นตักดีรที่อัลลอฮ์ให้ทำไมเพื่อเราจะได้สำนึกเพื่อเราจะได้ตระหนักและไตร่ตรองอย่างสม่ำเสมอว่ามันไม่ใช่ความสามารถของเรา แต่อยู่ณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าที่ของเราทำอย่างเดียวพี่น้องครับ นั้นคนที่มีสำนึกและความรู้สึกอย่างนี้ถึงแม้ว่าเขาจะลำบากนะถึงแม้เขาจะยากจนนะถึงแม้ว่าเขาจะมีอุปสรรคต่างๆนานานะแต่เขามีอุปสรรคด้วยรอยยิ้ม เขายากจนด้วยความภูมิใจ เขาเจอกับปัญหาด้วยกับกำลังใจที่จะต้องฟันฝ่ามันไปให้ได้ จะแตกต่างกันครับ นะดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าทำไมคนอื่นเขาไม่รู้ล่ะทำไมเราพูดอย่างนี้ถ้าเป็นจริงทำไมคนนั้นนี่เป็นความเข้าใจเพราะอัลลอฮฺบอกว่าวะลากินอักซารอนนาซิลายะละมุนส่วนใหญ่มนุษย์ไม่รู้ นะเพราะอะไรฮะเพราะเอาอารมณ์มาเป็นแกน เอาความต้องการความสนุกสนานร่าเริงเอามาเป็นบรรทัดฐานของการที่จะบอกว่าอันเนี้ยมีเงินเยอะถึงจะมีความสุข นะมีพวกเยอะถึงจะมีอำนาจนะมันเป็นอารมณ์ทั้งนั้นเลยพี่น้องครับความเป็นจริงคืออะไรนะครับ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องศึกษานะครับ ถัดมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะมาอัมวาลุกุมวะเอาลาวะลาเอาลาดุกุมบิลลตีตุกรริบุกุมอินดะนาซุลฟา อัลลอฮฺบอกชัดเจนครับว่า ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติลูกหลาน ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะทำให้ พวกท่านทั้งหลายจะมาใกล้ชิดเราหรอก ไม่มี หมายความว่า ไม่ใช่ว่ามีเงินเยอะมีลูกหลานเยอะและจะเป็นผู้ที่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงเป็นผู้ที่อัลลอฮ์โปรดปรานถ้ามาดแม้นว่าใช้ผิดที่ผิดทางแล้วก็ พี่น้องครับมันไม่ใช่หมายว่าอิสลามจะรวยไม่ได้นะ มันไม่ใช่ว่าคนที่เป็นมุสลิมจะมี พลพรรคหรือมีคนที่ติดตามมากไม่ได้นะไม่ใช่แต่กำลังจะบอกว่าถ้าปฏิเสธอัลลอฮ์ แล้วคิดว่าทรัพย์สมบัติลูกหลานบุคคลอำนาจนะฮะจะได้ทำให้เขานั้นเป็นคนที่อัลลอฮ์โปรดปรานนะที่ฉันมีเยอะเพราะอัลลอฮ์โปรดปรานที่ฉันมีอำนาจเพราะอัลลอฮ์โปรดปรานฉันเป็นคนที่รักของอัลลอฮ์ดังที่บรรดายะฮูดี เข้าใจ และได้กล่าวว่าอานะนะฮนุอับนาอุลลอฮ์เราคือลูกหลานของอัลลอฮ์ นะนี่คือความเข้าใจผิดนะครับ อิลลาคนที่จะใกล้ชิดอัลลอฮ์และเป็นที่โปรดปรานของอัลลอฮ์สลาคือใครครับ มันอามานะ คนที่ศรัทธาไม่ได้บอกจะจนหรือรวยมีลูกหลานเยอะหรือน้อยเปล่า อัลลอฮ์ตั้งตรงนี้ว่าคนที่จะเป็นผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์เป็นผู้ที่เป็นที่รักของอัลลอฮ์เป็นผู้ที่พระองค์โปรดปรานนั่นก็คืออิลลานอกเสียคนที่อามันอามานะวะอามิลาซอลิฮันไม่ใช่แค่ศรัทธาอย่างเดียวแต่ต้องปฏิบัติอามันที่ดีงามด้วยตรงนี้พี่น้องครับว่าอามันที่ดีงามคืออามันหรือการงานที่สอดคล้องกับอะไรคำสั่งใช้แบบฉบับ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะดังนั้นอิลลามันอามันวะอามิลาซันฟะอุลัยกะละฮุมญะซาอุลดิอฟิ ถ้าเขาทำอย่างนี้แล้วเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยคนที่ศรัทธาและปฏิบัติอามันที่ดีงามสังเกตนะในกุรอานใช้คำว่าวะอามิลุซอลิฮัตวะอามิลุซอลิฮันเนี่ยก็คือ ทั้งหมดเลย การงานอะไรที่เป็นหลักการอิสลามทั้งอิบาดะห์ทั้งมุอามาละห์นะ ก็คือทำอิบาดะห์แล้วก็การอยู่ร่วมสังคมการใช้ชีวิตในดุนยานี่แหละครับทำในสิ่งที่มันสอดคล้องกับอัลอิสลาม คนเหล่านี้อัลลอฮ์บอกยืนยันว่าละฮุมสำหรับพวกเขาทั้งหลายจะได้รับรางวัลทวีคูณ นะ อายะก่อนหน้านี้บอกพวกเขาจะถูกลงโทษตามที่พวกเขาทั้งหลายทำแต่ถ้าทำดีล่ะครับจะได้ผลบุญทวีคูณ เท่าไหร่1เท่าเหรอ2เท่าเหรอป่ะ70 700นะ ทวีคูณแบบพูดง่ายว่าไม่ต้องมี จำนวนที่บอกไว้เนี่ยก็เป็นจำนวนที่ให้เรานั้นได้ เขาเรียกคำนวณและมองเห็นแต่จริงๆด้วยความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นแทบ เขาเรียกว่า แค่คูณ2คูณ1ก็คูณ1ก็เลย1เท่าก็แค่โอ้โหดีใจขนาดนั้นแต่นี่70เท่า ทวีคูณภาคผลผลบุญ สำหรับคนที่อามานูวะอามิลุซอลิฮัต คนที่ศรัทธา บรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายและปฏิบัติคุณงามความดีทั้งหลายนี่นะครับ นะ อัลลอฮ์บอกว่าบิมาอามิลู นะทวีคูณในอามันที่เขาทำเนี่ยทำนิดเดียวแต่ผลบุญมหาศาล นะไม่ได้บอกให้ทำนิดเดียวนะหมายถึงว่า นมาดนะพี่น้องครับนมาดใช้เวลาเท่าไหร่ใน24ชั่วโมงใช้เวลาเท่าไหร่ เวลาละ5นาที5เวลา25นาทีเอง ถูกไหมฮะ สั้นๆบิมาอามิลู วะฮุมฟิลกุรฟาติอามินูน อัลลอฮ์บอกว่าพวกเขาทั้งหลายจะอยู่ในพื้นที่อยู่ในห้องที่ ปลอดภัยนะครับอยู่ในห้องที่มีความผาสุก นั่นคือสวงสวรรค์ เห็นไหมฮะ นี่คือเปรียบเทียบกันระหว่างหรือให้เราเห็นว่าถ้ายังดื้อด้านยังปฏิเสธยังตะกับบรยังหยิ่งยโสในสิ่งที่ได้รับเล็กๆน้อยๆในดุนยานี่นะครับแต่มันเป็นอะไรที่เรามองเห็นเราคิดว่ามันเยอะเราคิดว่ามัน มหาศาลเราคิดว่ามันคืออำนาจนะอัลลอฮ์บอกเลยครับว่า ไม่ นะสิ่งที่ เราทำก็คือคนที่ศรัทธาคนที่ปฏิบัติอามันที่ดีงามพวกเขาทั้งหลายจะได้ทวีคูณของภาคผลบุญและจะได้อยู่ในพื้นที่พำนักอย่างผาสุกอย่างปลอดภัยนั่นก็คือสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเอาละครับพี่น้องเวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน